สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dawnblade นะครับไม่รู้ว่าสะกดถูกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เขาเปิดทดสอบให้เล่นบน Play Store นะครับก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมเกมแนวนี้นะครับก็เป็นเกมแนว RPG นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมไปสร้างตัวละครให้ทุกคนได้รับชมก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวผมขอลองล็อกอินตรงนี้ก่อนเนาะมันก็มีให้ล็อกอินตามประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มีทั้งหมดสามอาชีพนะครับเกมก็มีอันนี้ผมเล่น Assassin อยู่นะครับผมอันนี้เป็น Blade Master นะครับ อ่าน่าจะเป็นดาบใหญ่นะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็น อ่า Mage ครับเป็นตัว Mage นะเราสามารถดูตัว skill ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผม จะเข้าไปดูให้นะครับ นี่ตัว skill นะครับผม ของอ่า Assassin ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับผมอ่ะ Assassin ก็ประมาณนี้เลยนะ ผมเล่น Assassin อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไป เว็บเดี๋ยวเรามาทดลอง skill กันก่อน อ่า skill แรกนะครับจะเป็นประมาณนี้ นะ นี่ นี่นะ skill สองนะครับหมุน อ่ะ skill ที่สาม อืมมาดูอาชีพที่สามกันนะครับผมก็ skill ของอันนี้ก็ผมชอบนะ คือมันเป็นสายฟ้านะครับ เห็นไหมชาร์จปุ๊บปล่อย นะครับ skill ที่สามเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill แรกคู่กับ skill สุดท้าย ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับผม ถามว่าเอ่อเคลียร์มอนดีไหมเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่น่าไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับว่าในด่านนั้นนะมันเป็นยังไงนะ อ่ะโอเค มาครับผม ก็ map นะครับมัน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับมันไม่สามารถดูได้ว่า หมุนสามร้อยหกสิบองศาไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถคลิกตรงเนี้ย บวก ตรงนี้ได้นะครับเห็นไหม ระดับตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับใครชอบอ่าแบบไหนนะครับ มุมมองแบบไหนก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวผม ขอเป็นระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ ส่วนการซื้ออุปกรณ์นะครับ ก็นี่มันก็จะมีบอกนะครับ อันนี้จะเป็น quest ต่างๆนะเนี่ยเวลสิบ อันนี้เวลยี่สิบนะครับ ถึงจะทำ quest ได้ เราจะมาทำ quest ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจ เมื่อเราถึงผ่านครบเวลสิบแล้ว มันจะผ่าน มันจะมาทำ quest ตรงฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหม สิบถึงยี่สิบ อ่า ก็ map มันมีแค่นี้นะทุกคน กดอะไรมากไม่ได้ ส่วนการตั้งค่านะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปเล่นให้ดูดีกว่านะครับ ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะ มี shop มีกล่องของขวัญ อ้าว คลิกเข้าไปละ อันนี้นะครับ เมื่อเราทำ quest ต่างๆเสร็จ มันจะขึ้นของกล่องของขวัญมาให้เรานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ตามเรานะ ผมได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดนะ ตัวได้ตัวนี้มา เอามาช่วยเราตีนะครับ แล้ว skill นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับของ Assassin การอัปเกรดก็อัพตามขั้นเวลนะครับ สูงสุดก็คือแปด ผมเวลแปดอยู่ ส่วนกระเป๋าก็มีประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็การใส่อาวุธและการอัปเกรดอาวุธก็อยู่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมเราจะเปลี่ยนหรือว่าจะยังไงตรงนี้ได้หมดนะครับ เอาแล้วผมถอดไปไว้ไหนวะเนี่ย เอาเราก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าเราจะใส่ชุดไหน skill อ่าเราก็ใส่ไปนะครับ โอเค นี่ครับ มันจะแจ้งเตือนเลยนะครับ ว่า quest เนี่ย ยังทำไม่เสร็จนะครับ เราก็กด go มันจะไม่ไปนะ เราต้องมาตรงนี้นะครับ นี่ เราต้องกดตรงนี้เองนะครับ แล้วให้กด อ่า ตัวนี่ครับ บอสตัวแรกเนี่ย เวลหกนะครับ แล้วกด accept แล้วจากนั้นก็ warp ไปเลย ปึ๊บ นะฮะ เข้า warp ที่มันให้มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ด่านมันจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ เป็นประมาณนี้เลย ถามว่าสนุกไหมครับ มันเป็นเกมที่หาอาวุธนะครับ แล้วก็ผ่านด่านตีบอสต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าตัวเกมเนี้ย เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีอะไรไหมนะ มันจะมีอะไรที่แตกต่างกว่านี้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมยังปลดไม่หมด อ่า นี่ skill ประมาณนี้เลย อ่ะ เมื่อเราผ่านตรงนี้แล้ว อ่ะ อย่าลืมตีเก็บกล่องนะครับ ตรงเนี้ย อ่ะ พวกเงินตรงเนี้ยมันจะไม่วิ่งเข้าหาเราเองนะ เราต้องไปเก็บเอง การบังคับนะครับ เล่นยากอยู่เหมือนกัน โอ้ตัวไอ้นี่ผมตายไปแล้ว มันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอ้โห เมื่อเราไปด่านไกลๆมันจะโหดขึ้นนะครับ monster ต่างๆเนี่ย ตรงนี้ผ่านละ เดี๋ยวเราไป จุดต่อไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้นะ เดี๋ยวเก็บนี่กัน อ่า เคลียร์ไว้หน่อย skill นี้ โอ้โห นี่ครับ เราต้องเก็บเอาเองนะครับ นี่เห็นไหม กระตุกนิดนึงนะครับ ผมปรับสูง บอสมาแล้วครับ อื้อหือ อุตส่าห์หลบแล้ว เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อน โอ้โห ตบแรงด้วย อืม แล้วมานาผมหมดไงครับ โอ้โห เหลืออีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้สายฟ้าแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ เมื่อกี้จะได้แล้วนะครับ แต่ stamina หมดไปก่อน เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ โอเค เนี่ยผมปรับระดับก่อนนะ เมื่อกี้มึน มึนหัว จะได้มองกว้างๆนะครับ โอ้โห ตัวผู้ช่วยผมตายไปแล้ว อื้อหือ ผมว่ามาหาบอสเลยดีกว่า โอ้โชคดีนะครับ เมื่อกี้เวลมันเพิ่มมานะเราตีไม่โดนนะ เรียบร้อย ไป เราไปเอาบอสเลยดีกว่านะครับ ผมไม่ไปฝั่งนั้นละมาแล้ว มาแล้วอืม โดนด้วยเว้ย เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ได้ B นะครับ แล้วก็ได้รองเท้ามาเวลยี่สิบใช่ปะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ อื้อหือ กว่าจะผ่านได้นะครับ ได้เพชรมายี่ อ่า ยี่สิบ
คนที่เคยเล่น อาร์ โอ เอ็กซ์ มักจะถอนหายใจทุกวัน เชี่ยเกมเนี้ยเยอะเกินไปแล้ว หกคลาสหลักแบ่งเป็น สาม สายย่อยและ สอง
โอเค เรียบร้อยครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะฝังโฆษณานะครับ บางทีก็ขึ้นมาให้โฆษณา แล้วก็ คงจะต้อง มีโฆษณากันนิดนึงนะครับ เพราะผมว่ามันเป็นของฟรีเนาะ แล้วก็คง ต้องหาเงินนะครับ ในการลงทุนหรือว่าสร้างเกมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอรับอุปกรณ์ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรา ผ่านด่านหรืออะไรเสร็จนะครับ มันก็จะมาตรงนี้ นี่ มันก็จะเปิด skill นะครับ ไปเรื่อยๆ อี เอ็กซ์ พี อันนี้เงินซันนี อ่ะ อัพให้เต็มนะครับ ช่วงแรกๆ เห็นไหม quest ตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะไปฝั่งนู้นเลยก็ได้นะครับ หรือจะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำเกมเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนใครที่อยากจะทดสอบเล่นหรือว่าลองเล่นนะครับ เดี๋ยว ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ขอ กราบลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ลงเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ